เอาล่ะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Cookierun Kingdom นั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมร้านเค้กของเจ้าโดมน้ำตาลนั่นเอง เป็นกิจกรรมให้เราตกแต่งหน้าเค้กนะครับผม อยากรู้ว่าเป็นยังไงเราก็ลองมาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีจ้า ขอเค้กครีมนมสดหน่อยนะ เอาแบบสี่ชั้นให้ดูมีชีวิตชีวาหน่อยนะ โอเคครับ ต้องการเป็นของตกแต่งแบบไหนดี ครีมตกแต่งก็ขอเป็นครีมนมสดละกัน สักแตกแต่ละแรกแตกแตกสี่ชิ้นละกันนะ โอเค จัดการเองไปทำเค้กกันเลยดีกว่า ขอเป็นครีมนมสดสี่ชั้นสินะ จัดไป ครีมนมสด มาปาดเค้ก มาปาดเค้กสี่ชั้นไปเลย ปาดครีมอย่างพิถีพิถันบนแผ่นเค้กแล้วก็ซ้อนขึ้นไป โอเค เรียบร้อย จากนั้นเขาให้เราใส่ครีมนมสดเข้าไปใช่ไหมเอาเป็น4ชิ้นโอเคได้ครับคุณลูกค้าครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เอาไปเลย4จุดแบบจุกๆแค่นี้คงพอแล้วแหละ เยลลี่เขาไม่ได้บอกอะไรงั้นก็ไปกันเลย เสร็จแล้ว 1 2 3 ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันสั่งเลยเจ๋งมาก อ๋อได้5หัวใจนะครับผม ลูกค้าคนแรกไปแล้ว ต่อมากันด้วยลูกค้าคนที่2มีเค้กครีมบลูเบอร์รี่เปรี้ยวหวานไหม คงเอาไปแบ่งกันกินได้เนอะ ขอสัก3ชั้นแล้วกัน ครีมบลูเบอร์รี่กับครีมสตรอเบอรี่น่าจะดีด้วย ขออย่างละ4อันพอนะ โอเคฮะ โอเค เราจะไม่ถามอะไรมากกว่านี้เราดูเขาทำหน้า สีหน้าบึ้งตึงมาก เราเป็นว่าเราไปทำเค้กดีกว่าก่อนที่เขาจะรอนานนะครับผม เขาเป็นบลูเบอรี่เปรี้ยวหวาน3ชั้นสินะบลูเบอรี่เปรี้ยวหวานอันนี้ ปึ๊บ เฮ้ย รอนานจังเลยอะเฮ้ย เสร็จหรือยัง ใจเย็นครับผมเพิ่งทาเค้กชั้นแรกเองฮะ ใจเย็นๆฮะ ถ้ารีบร้อนแล้วก็ไปร้านอื่นได้เลยนะฮะผม ทำไมร้านนี้เขาทำนานจังล่ะเนี่ยฮะ นั่น กาฉันบินไปเลย ต่อมาเป็นครีมบลูเบอร์รี่และครีมสตรอเบอรี่ก็น่าจะดีอย่างละ4อันพอ โอเค อย่างละ4อัน เอาตรงไหนดีเนี่ย เฮ้ย เร็วๆหน่อย เฮ้ย ฉันเริ่มไม่พอใจแล้วนะ อ๋อ ใจเย็นครับคุณลูกค้าครับ เราต้องรีบทำให้เจ้าคุกกี้ตัวนั้นกิน เขาจะรอนาน เร็วๆอีกนิดฉันจะปล่อยกาไปจิกแล้วนะ ไม่นะครับ ผมเพิ่งตกแต่งมาด้วยท็อปปิ้งสุดหรูเลยนะวันนี้ อย่าให้อีกาคุณมาจิกผมนะครับ ท็อปปิ้งผมที่แต่งบนหัวผมเนี่ยมันแพงมากๆเลยนะครับผม ฉันไม่สนอ่ะ เร็วๆ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับผม เรียบร้อย โอเค ยอดเยี่ยมไปเลยนี่ ถึงไม่ใส่ลูกเกดก็ดูน่าอร่อย โอเค ถือว่าเป็นที่น่าพอใจของลูกค้าคนนี้นะครับผม เขายิ้มแย้มแล้ว อย่างน้อยก็เราก็ได้5หัวใจไปเลย โอเค เออ เกือบไปแล้วนะเองอ่ะ สวัสดี วันนี้อยากกินเค้กจัง ขอเป็นเค้กครีมช็อกโกหวานดีกว่า เดี๋ยวก็เอามากินด้วยกันอยู่แล้ว งั้น3ชั้นพอละกัน ขอเป็นครีมช็อกโก้แบบแน่นๆได้มา ขอบคุณนะ โอเค เราจะตามสั่งตามลูกค้านะครับ แล้วก็ มีนางฟ้าช็อกโกแลตไหมอ่ะ ว้าว ขอเยอะเลยนะ โอเค ได้เลยจ้า ไปทำเค้กกันเลย อย่างแรกเขาขอเป็นอะไรนะ เจ้าคุกกี้รสนม ครีมช็อกโกหวานสินะ ขอ3ชั้น โอเค ครีมช็อกโกหวานกันไหนอันนี้ ทำไมเป็นคุกกี้รสนม แต่ทำไมถึงไม่กินเค้กนมสดล่ะฮะ ที่จริงผมไม่ได้บอกคุณเลยนะครับ ที่จริงแล้วผมแอบชอบคุณดาร์คช็อกโก้อยู่ไงล่ะ อ๋อ อย่างนี้เอง คุณจะทำเค้กไปเซอร์ไพรส์คุณดาร์คช็อกโก้สินะครับ ใช่แล้ว
Wow.
โอเคฮะ ลูกค้าคนนี้เขาต้องการทำเค้กไปเพื่อเซอร์ไพรส์ท่านดาร์คช็อกโก้นั่นเอง 3ชั้นเสร็จแล้ว จากนั้น ครีมช็อกโก้แบบแน่นๆ โอเค จัดไป เขาบอกอยากได้ครีมช็อกโก้แบบแน่นๆ โอ้ ขอทำแบบที่แบบคุกกี้ดาร์คช็อกโก้เขาพอใจเลยนะครับผมได้เลยจ้า ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะ การบีบครีมเนี่ยมันต้องพิถีพิถันซะหน่อย เราจะรีบร้อนไม่ได้ การที่เราจะให้เค้กกับคนรักเนี่ย มันต้องใจเย็นๆ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นผมขอไปเดินห้างเล่นก่อนนะ กลับมาหวังว่าคุณจะเสร็จแล้วนะ โอ้โห คงไม่น่าจะนานขนาดนั้นหรอกมั้งครับ ตอนนี้เราใกล้เสร็จแล้วนะครับ เราต้องแต่งให้มันดูสวยๆหน่อย บีบครีม แบบ ช็อกโกแน่นๆนี่เสร็จแล้ว ต่อมาเขาขอเป็น นางฟ้าช็อกโกแลตไหมขอเยอะๆเลย นี่ใช่ไหม โอ้นางฟ้า ถ้าคุกกี้ดาร์กช็อกโกจะต้องถูกใจมากแน่ๆเลยครับ ถ้าได้มากินร้านนี้ผมรับรองได้ว่า อร่อยมากๆเลยโอ้ คุณลูกค้าก็ชมเกินไปนะครับผม แหมไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ใส่ใส่ยัดยัดเข้าไป ตอนนี้เอาเยอะๆเอาเยอะๆนี่ <laughs> เอาเยอะๆโอ้โหจากนางฟ้ากลายเป็นผีกองกอยหลายตัว โอเคประมาณนี้น่าจะพอนะครับผม ส่งเค้กเรียบร้อย นึกตึ้ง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  ว้าว แวววับเลยนะตกแต่งครีมได้อย่างไม่มีที่ติเลยเนี่ยทักษะยอดเยี่ยมมากโอเคเราก็ได้ห้าหัวใจกันไปนะครับผม <coughs> ลูกค้าคนต่อไปผ่านไปแล้ว ลูกค้าคุกกี้เอาเค้กนมสดมาเนี่ย เอามาเลย2ชั้นจุกๆโอเคจ้าเข้าใจจ้าจ้า เราจะเจอลูกค้าเริ่มมาอีกแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่ใช่อะไรแววครับฉันไม่สนหรอกนะ งั้นครีมตกแต่งก็เอาเป็น ครีมนมสดเยอะๆด้วยนะโอเค ขอสเก็ตดาวช็อกโกแลตเยอะๆด้วยล่ะแล้วก็รีบๆทำหน่อยจะดีมากเลยนะโอ้โห ครับคุณลูกค้าครับได้โปรดนั่งรออยู่ตรงนั้นก่อนนะครับผม เอาเร็วๆเอาผมยังไม่ทำเค้กเลย <laughs> อ๋อลูกค้าเขาเป็นครีมนมสด2ชั้นนะครับผมเร็วๆเสร็จหรือยังโอ้โห ผมเพิ่งทำอบเค้กเสร็จเองนะครับผมใจเย็นๆครับคุณคุกกี้ ตอนนี้เราทาเค้กนมสด2ชั้นปาดโอเคเรียบร้อย จากนั้น เขาก็ขอเป็น ครีมนมสดเยอะๆโอ้โห จัดไป เอ้ยวันนี้ฉันจะตามล่าใครดีนะ ฉันไม่ตามล่าใครแล้ว ฉันว่าฉัน ล่าเจ้าของร้านในร้านเลยดีกว่าไหมโอ้ใจเย็นครับ ผมกำลังทำเค้กให้คุณอยู่ครับบางทีถ้าคุณกินเค้กแล้วก็ อารมณ์คุณอาจจะสงบสติอารมณ์ก็ได้นะครับผม งั้นก็เร็วๆแล้วกัน ได้ครับใจเย็นๆนะครับคุณคุกกี้ ตอนนี้ผมกำลังทำให้คุณอย่างพิถีพิถันอยู่ ถ้าเราทำมันเร็วเกินไปแล้วก็ มันอาจจะเป็นเค้กที่ไม่อร่อยก็ได้นะครับท่านคุกกี้ครับ งั้นเหรอ เออโอเคงั้นฉันจะให้เวลาอีก5 นาทีนะ ขอบคุณมากครับคุณลูกค้าครับ จากนั้นเราก็ใส่ สะเก็ดดาวช็อกโกแลตนั่นเองเอาเยอะๆเลยใช่ไหม เฮ้ยใกล้เสร็จหรือยัง มีดในมือฉันที่มันสั่นแล้วนะ เออใจเย็นนะครับคุณลูกค้าครับ พอดีใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมกำลังหาสะเก็ดดาวให้คุณคุกกี้กินอยู่แบบเยอะๆจุกๆไปเลย อ่าดี ระวังว่าจะมีปืนสั่นๆเหมือนกันนะโอ้ขอโทษ ใจเย็นนะครับคุณลูกค้าครับ อืมตอนนี้เราก็ใส่สะเก็ดดาวไปให้เยอะๆเลยนะครับผม ไม่งั้นเราจะต้องโดนฆ่าแน่ๆเลย อ่า โอเคเรียบร้อย แล้วเราก็ส่งเค้กไปเลย ชึ้ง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 แบบนี้จะเอาเงินไปทำไมกันเนี่ย ถ้าเอาสอยากกินให้หมดเลย เห็นไหมครับคุณลูกค้าครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าคุณเห็นเค้กของผมเนี่ย จะทำให้ใจคุณใจเย็นลงได้อย่างแน่นอนนะครับผม จริงๆด้วยสินะ งั้นฉันไปดีกว่านะ อ๋อ level up ด้วยนะครับผมว่า โอเค ไปไปไป เป็นไงครับ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เออ อย่าได้เค้กไว้กินตอนพักที่ห้องทำงานในพิพิธภัณฑ์จังนะ ขอครีมสตรอเบอรี่หอมๆด้วยนะ ขอเค้กสี่ชั้นด้วยได้ไหมอ่ะ ช่วยแต่งครีมสตรอเบอรี่ให้2อันก็พอแล้วกันนะ ท็อปปิ้งก็ขอเป็นดอกแคนดี้ก็ดีนะ ทำให้นึกถึงวิถีการกินของอาณาจักรโฮลี่เบอรี่สมัยโบราณนะ ขอ2อันละกัน คุณลูกค้าครับ คือผมมีความจริงจะสารภาพครับ พอดีคือว่าครีมตอนนี้ของเราหมดนะครับผม เอาไว้มาใหม่พรุ่งนี้ได้ไหมครับ ฉันไม่น่ามาที่นี่เลย